สวัสดีครับ ซันช่อง Travel หนึ่งสองแปด คลิปนี้มารีวิวน้ำตกที่อยู่ข้างทาง เป็นคลิปสั้นๆนะครับ น้ำตกที่ว่าคือน้ำตกตาดหมอก สามารถแวะพักถ่ายรูปนั่งดริปกาแฟชิลๆระหว่างเดินทาง ริมถนนสายพะเยาวังเหนือ ใกล้กับน้ำตกธาตุทองอุทยานแห่งชาติดอยหลวง ตำบลวังทอง อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง น้ำตกหินปูนตกผ่านหน้าผาสวยงามเดินทางสะดวกและร่มรื่นเหมาะสำหรับพักผ่อนระหว่างเดินทางจริงๆครับ ท่านใดผ่านถนนเส้นนี้ลองแวะดูนะครับ ผมกำลังเดินทางจากภูลังกา จังหวัดพะเยา เพื่อจะไปนาขั้นบันไดป่าบงเปียง จังหวัดเชียงใหม่ ขับรถมาตาม จี พี เอส ผ่านเส้นทางนี้พอดีครับ แล้วเห็นแต่ด้วยความสูงของน้ำตกที่เห็นมาแต่ไกลบวกกับเสียงน้ำไหลดังมาก เลยต้องเลี้ยวรถกลับมาชม ช่วงที่ไปเป็นช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นช่วงหน้าฝนพอดีทำให้มีน้ำเยอะน้ำตกเสียงดัง แต่ตรงทางเดินไม้จะลื่นหน่อยนะครับ เดินระมัดระวังด้วยครับ คุ้มค่าสำหรับการวกรถกลับมาชมจริงๆครับขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ